วัยรุ่นทุนน้อยจองเพียงหลักร้อยได้รถแต่งซิ่งกับ Isuzu D-Max All New คันนี้เลยนะคะ เป็นกระบะ สี่ ประตูตัวเตี้ยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล แต่งหล่อมาให้ด้วยล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อ ประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ ที่เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องแป๊บอยู่กับเจ้า All New Isuzu D-Max สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปตัวเตี้ย สี่ ประตู เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง รับรองเข้ามาแล้วนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ได้ตัวใหม่ปีใหม่และที่สำคัญแต่งมาด้วยล้อแม็กทั้ง สี่ ล้อ คันนี้กับโปรโมชั่นตัวนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดนะคะ หากใครได้ดูคลิปนี้มาส่วนลดทันที ห้าพัน บาทนะ เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถทั้งภายนอกภายในกันเลยจ้า และนี่ก็คือเจ้า Isuzu D-Max ที่ปั๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ ขวัญใจ Isuzu D-Max ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะคะ ได้โฉมหน้าตัวรถเป็นโฉมหน้าป้ายแดงปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะ ในโชว์รูมเลยนะคะ คันนี้ก็ได้กระจังหน้าแบบกระจังหน้าพลิกโลกแบบนี้เลยมาพร้อมโลโก้ Isuzu D-Max นะคะไฟหน้านะคะก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟต่างๆด้านหน้านะคะ ตัวนี้อย่างที่น้องแป๊บบอกไปนะคะ ว่าเราแต่งล้อแม็กมาให้ทั้งสี่ล้อ เป็นล้อแม็ก ซี อี สองแปด นั่นเองจ้านี่เลยนะคะ ดอกยางปีใหม่เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ สองห้าห้าทับห้าศูนย์ แซด อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ เป็นล้อแม็กดอกยางใหม่ ปีใหม่แต่งมาให้ทั้งสี่เส้นนะคะ รุ่นนี้ก็จะมี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง คิ้วกันศาสตร์เรามีมาให้นะคะเบ้ามือจับตรงนี้เราก็มีตัวกันร่องนะคะ ตรงนี้มาให้แล้วด้วยนะคะ ทั้งสี่ประตูเลยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูคันนี้ก็ใช้เชื้อเพลิงนะคะ ดีเซลของเราได้หมดเลยนะจ๊ะ นี่เลยมีสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ตัวรถก็คือเดิมโรงงานแม็กไลเนอร์มีมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกก็สามารถใช้งานได้แบบปกติกันเลยนะจ๊ะ ไฟดวงที่สามด้านบนนะคะ เราก็มีมาให้แต่งหล่อเฟี้ยวนะคะ ด้วยเหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ นี่เลยแบบนี้เลยด้านหลังก็สามารถเปิดได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ที่แม็กไลเนอร์ของเราก็ไม่มีร่องรอยนะคะ นี่เลย สภาพการใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ สภาพรอบคันนะคะรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงกันเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวมาดูข้างในนิดนึงนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่ปรับกระจกได้เลยนะคะ กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะ เลขไมล์ของเจ้า Isuzu D-Max สี่ประตูคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายแบบนี้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่เลย พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์นะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ นี่เลยเบาะเป็นเบาะผ้า control ด้านหน้าสีดำฝ้าเพดานด้านบนสะอาดสะอ้าน ฝั่งนู้นยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ ไฟต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติกันเลย รุ่นนี้นะคะ นอกจากโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายในนะคะ เดี๋ยวมาดู ห้อง ผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะเพราะเป็นสี่ประตูนะคะเปิดได้ง่ายนะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องผู้โดยสารนะคะ ก็มี belt นะคะ หรือว่าเข็มขัดนิรภัยมาให้ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วยเขาออกแบบมากว้างขวางสามารถรองรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ คนก็จุนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สภาพภายในตัวเม็ด อาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ อาจจะแข็งนิดนึงนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานแน่นอนจ้า นี่เลยนะคะ ใครอยากได้รถกระบะแคปสี่ประตูไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ และคันนี้ได้รถสภาพสวยเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ รอบๆคันตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ที่ประตูนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพสวยงามมากๆนะคะ ทั้งภายนอกและภายในสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปใช้งานนะคะสี่ประตูสักคันแบบแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เหมือนได้รถป้ายแดงตัวใหม่จากโชว์รูมกันเลยนะคะ ตัวล้อต่างๆก็อย่างที่ปั๊ดบอกนะคะ ทั้งสี่ล้อก็เป็นล้อแม็กนะคะ เราแต่งซิ่งมาให้ดอกยางปีใหม่ขอบ สิบแปด นะคะ สภาพสวย ใครอยากได้คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บมารีวิวโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้รถกระบะ All New Isuzu D-Max คันนี้ไปครอบครองเดี๋ยวมาบอกโปรโมชั่นกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันที่แป๊บพามาชมคันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max นะคะแคปสี่ประตูของเราตัวเตี้ย เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า S รุ่นประหยัดน้ำมันปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น น้องแป๊บขายอยู่ในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ออกรถไปได้เลยผ่อนเริ่มต้นนะคะ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดือนนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่น มีนานี้ต้องมีรถจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หากคุณลูกค้าที่ดูคลิปน้องแป๊บมานะคะ สนใจอยากจะออกรถภายในเดือนนี้รับทันทีนะคะ ส่วนลดนะคะมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทนะคะ สนใจก็สามารถโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้า สนใจแล้วอย่าลืมรีบโทรมาเลยนะคะ บ๊ายบาย